สำนักพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรอาชีวศึกษา โดยชมรมครูเทคโนโลยีความงาม ร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ จัดการอบรมโครงการยกระดับความรู้และทักษะวิชาชีพ ครูอาชีวศึกษา สู่ประเทศไทย 4.0 อัปเกรด หลักสูตรการพัฒนามาตรฐานอาชีพ และคุณวุฒิวิชาชีพสาขาธุรกิจเสริมสวย ที่ห้องประชุมวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ ถนนสุขุมวิท อำเภอเมืองสมุทรปราการ สำนักงานพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรอาชีวศึกษา โดยชมรมครูเทคโนโลยีความงาม ร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ จัดการอบรมโครงการยกระดับความรู้และทักษะวิชาชีพ ครูอาชีวศึกษาสู่ประเทศไทย 4.0 อัปเกรด หลักสูตรการพัฒนามาตรฐานวิชาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพ สาขาธุรกิจเสริมสวย โดยมีนางสาวคณัสนันท์พันธ์ ผลธรรมมีบุญ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการเป็นประธานกล่าวเปิดการอบรม และนางกาญจนาปัญจันทึกประธานชมรมครูเทคโนโลยีความงาม ในนามคณะกรรมการดำเนินงานกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการครั้งนี้ พร้อมด้วยดร.ปานรดา บุษรารัตน์ผู้รับผิดชอบโครงการ นายวิบูลย์สมบูรณ์ศักดิกุล CEO และคณะวิทยากรจากบริษัท SC เสรีชัยบิวตี้จำกัด รวมทั้งคณะกรรมการดำเนินงานเข้าร่วมพิธีเปิดการอบรมในครั้งนี้สำหรับการจัดอบรมโครงการยกระดับความรู้และทักษะวิชาชีพ ครูอาชีวศึกษาสู่ประเทศไทย 4.0 อัปเกรด หลักสูตรการพัฒนามาตรฐานอาชีพ และคุณวุฒิวิชาชีพสาขาธุรกิจเสริมสวยมีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 27 กันยายน 2563 ณ วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรอาชีวศึกษาเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานตามโครงการ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานในครั้งนี้คือ เพื่อพัฒนาความรู้ด้านการบำรุงผมและการทำเคมีบนเส้นผมแบบล้ำลึก โดยการใช้นวัตกรรมแบบใหม่ให้ล้ำสมัย เพื่อพัฒนาความรู้ด้านเทคโนโลยีเคมี ในการทำผม การตัดดิจิตอลการตัดแบบแฟชั่นสไตล์เกาหลี การปิดโคนตัดปลาย และการบำรุงรักษาเส้นผม เพื่อเพิ่มทักษะการพัฒนาผมฟรีสไตล์ชายและหญิง เพื่อพัฒนาความรู้ด้านการสระดัดซอยเซ็ตเพื่อเพิ่มพูนความรู้การเกล้าผม เพื่อเป็นการพัฒนาการจัดแต่งทรงผมชายหญิงตามสมัยนิยมและล้ำสมัย เพื่อส่งเสริมให้ผู้เข้าอบรมได้พัฒนาความสามารถในการจัดการธุรกิจด้านเทคโนโลยีความงาม เพื่อพัฒนาต่อยอดการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning ในสายวิชาชีพเสริมสวย เพื่อเป็นการพัฒนารูปแบบวิธีการเรียน และเพื่อพัฒนาบุคลิกภาพครูเสริมสวยตัดผม โดยการดำเนินการฝึกอบรม โครงการยกระดับความรู้และทักษะวิชาชีพครูอาชีวศึกษาสู่ประเทศไทย 4.0 ในครั้งนี้ มีครูด้านเทคโนโลยี ความงามจากสถาบันอาชีวศึกษาทั่วประเทศเข้ารับการอบรมจำนวน 50 คน และได้รับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์และวิทยากรจากบริษัท SC เสรีชัยบิวตี้จำกัด ผลิตภัณฑ์โลแลนและซิลดารวมทั้งวิทยากรจากบริษัทคิวรอนจำกัด เลชาชา และวิทยากรจากสมาคมวิชาชีพช่างทำผมไทย มาร่วมให้ความรู้ในด้านต่างๆ แก่ผู้ที่เข้ารับการอบรม ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน